อ่าครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชม อ่าวัวลานตัวเก่งของเสี่ยเอฟนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อโพมะนาวเนาะ
ครับ
โพมะนาวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ทางเสี่ยเอฟเล่าประวัติให้ฟังอีกนิดนึงอีกรอบหนึ่งนะว่าเป็นไง ไหนๆมันวัวมันโพมะนาวอยู่ต่อหน้านะครับเนี่ย จะเป็นไงประวัติเขาเป็นไง เป็นเหล่าที่ไหน
สื่อจากหวังสารพีครับ
ฝังสารพีเนาะ
ครับเหมือนกัน
อืมตั้งซื้อมาตั้งแต่อายุวัว
ประมาณสองขวบครับ
สองขวบเนาะเป็นวัวสนามซ้อม
ครับ
สนามซ้อมไม่ไม่แพงว่าสมัยก่อนเนาะ
สื่อห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นโอ้ห้าหมื่นเขาประมาณนี้เนาะวัวซ้อม อืมห้าหมื่น มาก็มาเล่นตั้งแต่รุ่นรุ่นเล็กเลยเนาะ
รุ่นเล็กครับรุ่นจิ้วว่าสมัยนั้นรุ่นจิ้วมันก็
รุ่นเล็ก รุ่นจิ๋วเล่นมาเลยใช่ไหม
ครับ
อืมวางบ่าไหนรุ่นจิ๋วตอนเล่น
หมาคนแรกตังหลองก่อนครับ
ตั้งรองก่อนเลย
ครับ
อืมเป็นไง
ชนะครับ
ชนะเลย
แล้วก็มาทีหลังก็ผูกนอก
อืมรุ่นเล็กนี่เขาเล่นบารองมาประมาณกี่ไฟ
ในชีวิตมันตังก็ประมาณสี่ห้าไฟครับบาหลอง
บารองนะรุ่นเล็กนะ
ครับ
แล้วพอมารุ่นรุ่นรุ่นกลางรุ่นใหญ่เนี่ย
ผูกนอกตลอด
ผูกนอกต่อเลย
ครับ
อืมอืมอืม เก่งบาเก่งบานอก
ครับ
อืม บานอกนี่ตั้งแต่รุ่นรุ่นกลางมาเลยเนาะ รุ่นกลางมาเลยจนถึงเกษียณเนาะประมาณกี่ไฟต์อ่ะเราอีกรอบหนึ่งดู
ครับ สิบกว่าไฟแล้วครับมัน
สิบกว่าไฟต์เนาะ
ครับ
อืมบานอกนะครับบานอกเก่งนะครับเนี่ย
แผ่ตามไฟมั้ง
อืมแพ้สามไฟต์อ่ะพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
อืมอืมอืม โอ้เนาะตอนตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยมีมีคนเคยสนใจจะขอซื้ออะไรมา
เคยมีคนขอซื้อไหมครับหัวผมอะ
อืมหรือว่าเขารู้ว่าไม่ขายใช่ไหมเขารู้ว่าไม่ขายแน่ถามก็เลยไม่
เคยขายไหมเลยครับของผมเองอะ
ไม่เคยขายเลยใช่ไหม คือไม่ต้องถามอ่ะพูดง่าย
คือขายก็พอเสียแล้วขายเนื้อครับ
ๆอืม คือเราไม่ไม่ขายพูดง่ายๆอืมอืม เนี่ยโพมะนาวนะครับเนี่ยถือว่าเป็นโบราณ ตัวตัวสร้างชื่อใช่ไหม
ครับ
ตัวสร้างชื่อเนาะ อืมอืมอืมอายุตอนนี้ก็อย่างที่บอกประมาณเท่าไหร่นะ
สิบสองสิบสามปี
สิบสองสิบสองสิบสามปีเกษียณเมื่อ
เมื่อปีกายเนี่ยครับ
เมื่อปีที่แล้วเนาะเกษียณเมื่อปีที่แล้ว อืม ครับเป็นวัวตำนานตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นทำเนียบวัวลานเป็นวัว อ่ารุ่นใหญ่เนาะรุ่นใหญ่บ่านอกนะครับวัวในตำนาน ของเซฟไล่ตาลสูงนะครับอืมนะครับ นะครับ ก็ เลี้ยงเข้าไปจนคนก็เสียเนาะเลี้ยงก็เสียก็เสีย
ครับ
ไอ้อีกตัวหนึ่งตัวที่มาเมื่อกี้ตัว
เออเอา
อืม ยืนข้างกันอันนี้อันนี้ขยับมาตัวนี้ก็ได้ อ่า ตัวนี้ขยับไปทางนู้นก็ได้เนี่ยไอ้ไอ้ตัวนั้นชื่ออะไรตัวนั้น
เรื่องปริญญาครับ
เหลืองปริญญานี่ก็
บ้านนอกครับ
หวานนอกนะ อ่าเดี๋ยวครับเหลืองปริญญานะครับของเสียเอฟอีกตัว บานอกเหมือนกันนี่ก็บานอกนะครับบานอกเหมือนกัน เนี่ยเหลืองปริญญาเข้ามาแล้วครับเนี่ย นี่นี่เกษียณเนี่ยเหลืองปริญญาเนี่ยเกษียณเหมือนกันเนาะ
เกษียณแล้วครับ ครับ
อืมเป็นเป็นเป็นไง เป็นเหล่าคอที่ไหนตัวเนี้ย
สื่อจากขวดกระเจ้าครับ
เมื่อกระเจ้าโอ้หัวการหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยนี่เขาย้ายมาตอนนี้อายุเท่าไหร่อายุวัว
สื่อ ประมาณน่าจะสี่ห้าขวบแล้วครับ
อืมก็โตกว่าตัวนี้เนาะถือว่าโตแล้ว
ครับ
อืมตอนอยู่กับเขานี่บาทไหนเจ้าของเก่าเขา
บ้านนอกครับ
เป็นไงเขาเขาชนะกี่กี่กี่ไฟกี่สนามที่โน่น เยอะไหม
ไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ชนะตลอดอยู่กับเขานะครับ
เหรอชื่อแพงมันก็น่าจะแพงนะผมว่า
ซื้อกันห้าหมื่นครับตัวนี้
เฮ้ยทำไม
พวกกันครับพอซื้อเขาอยู่ประจำครับพวกสีเขียวกระเจ้า
อ๋อเสียเคใช่ไหมอ๋อของเสียเคห้วยกระเจ้าเนี่ยเราเสียเค
ครับ พอผมนอกตัวมาผมก็จะซื้ออยู่นู่นนะครับซื้อของสีเขี
อ๋อ อืมอ๋อพวก เขาก็เลยขายให้ไม่แพงเนาะเพราะว่าราคาไอ้ไอ้สี่ห้าขวบบานอกไม่เคยแพ้นี่ก็เอาเรื่องนะราคาสูงกันนะ
ครับ มาอยู่ที่ผมก็ชนะหลายเที่ยวครับ
อืม ประมาณกี่ไฟอ่ะ
น่าจะประมาณเจ็ดแปดไฟครับแล้วก็มาทีหลังคามันเสียครับ
อืม อืม
มาผูกซ้อมคามันเสีย คา
เขา
คามันหลุดนะคาหน้าเนี่ย
อ๋อตอนซ้อมใช่ไหม
ครับ
ก็เลยก็เลยให้เขาหยุดเลย
ครับ
อ๋อพูดง่ายรวมๆตั้งเจ้าของเก่ามาอยู่กับเราเนี่ยก็เป็นสิบอ่ะ
สิบฟ้าครับน่าจะสิบฟ้า
เออสิบกว่าไฟอ่ะ โอ้บาบานอกด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อืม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 โอ้โหนะครับ เนี่ยก็คนเป็นวัวสร้างชื่ออีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมโอ้ ก็เดี๋ยวขึ้นทำเนียบโบราณสองตัวนะครับเนี่ยของเสี่ยเอฟนะครับ นี่ก็เลี้ยงเลี้ยงอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อเลี้ยงอยู่ด้วยกันเลย โอ้เนาะ ก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามชมผลงานของทีมงานเสี่ยเอฟนะครับ กับโบราณของทีมงานนี้ก็โอ้ดีๆ
ครับ
นะครับดีๆแล้วก็ น่าติดตามผลงานนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม ชมโบราณของเสี่ยเอฟที่อยู่ตรงนี้เนาะ นะตรงนี้เดี๋ยวพาชมทีละตัวเลยเอาครับครับ อ่านะครับพาชมโบราณ อ่าของเสี่ยเอฟทีละตัวเลยนะครับ
ไปแม็ก
ที่อยู่นะตรงตรงนี้อ่าตัวที่เด็ดอ่าตัวเด็ดที่เด็ดเราเข้ามาอีกรอบนึงนึง
เรื่อง อ่าไอ้มือคน
ทีเด็ดนะครับตัวทีเด็ดตัวนี้ บ่ารองบ่านอกนะบ่ารองกี่ไฟนะสี่ไฟเนาะ
สี่ไฟครับ
สี่ไฟไม่เคยแพ้นะครับบ่า นอกหนึ่งไฟก็ชนะนะครับ ทั้งหมดห้าไฟนะ เนี่ยอ่าชื่ออะไรนะตัวนี้
สิบหมื่นครับ
สิบหมื่นนะครับหน่วยก้านดีมากนะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับตัวแรกสิบหมื่น ถือเป็นวัวลานตัวเก่งตัวหนึ่งนะครับ เป็นเราที่ไหนเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งเป็นไงบ้าง
เราลูกเกิดไรสะท้อนครับ
ลูกเกิดราชถอนเนาะ
ครับ
อืมได้มาจากราชถอนนี่แหละครับได้มาตอนอายุวัวเท่าไหร่
ประมาณสองขวบ
สองขวบอืมสองขวบเนาะ สองขวบไปเจอสนามซ้อมเนาะพวกนี้เนาะ
ครับ
อืมก็ซื้อไม่แพงแล้วเนี่ย
สื่อแสนหนึ่งครับ
เออแสนหนึ่งนะครับนะครับท่านผู้ชมประมาณแสนหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นวัวซ้อมที่ราคาสูงอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเนี้ยนะครับ สิบหมื่นอืม ตอนนี้อายุวัวเท่าไหร่ตัวเนี้ยประมาณเท่าไหร่
สามปีหน่อยๆครับ
ประมาณสามปีเนาะ
ครับอายุนี่ปีฟ้า
ประมาณ อืมปันปัดยังไม่หมดปัดยังไม่หมดมั้ง
เพิ่งพัดกี่เหลี่ยมสองปะสี่เหลี่ยม
สี่เล่มใช่ไหมประมาณสี่ปีประมาณสี่ปี นี่ครับน่าติดตามผลงานมากนะครับสิบหมื่นเนี่ยครับเนี่ยบารองบานอกเก่งคืนนี้ไปไหมคืนนี้
ไปครับ
ไปนะแต่จะได้ลงไม่ลงอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับคืนนี้ก็ที่สนาม วัดเขาลั่นทมเนาะ
ครับ
แล้วก็กลับมาที่
ยังคอยต่อ
เวียงคอยที่เพชรบุรีใกล้บ้านนะครับเนี่ยเจอสองลานนะครับคืนนี้นะครับไม่รู้จะได้ลงลานไหน
ครับ
ติดตามผลงานนะครับอืม ไงฝาก ซี เอฟ ด้วยนะครับฝากติดตามผลงานถ้าแจ้งข่าวได้ว่าผลงานได้ลงถ้าได้ลงก็แจ้งนิดนึงว่าผลงานเป็นยังไง
ครับ
นะครับตรงนี้สิบหมื่น น่าจะเป็นตัวชูโรงแล้วตัวนี้เนาะ
ครับ
ชูโรงของทีมงานนี้นะครับเนี่ย อ่าครับอ่าตัวต่อไปตัวไหน อ่าอ่าตัวนี้นี่ก็เป็น
นี่ครับ
นี่ก็เป็นของทีมงานเนาะ
ครับ
อ่านี่ชื่ออะไรครับตัวเนี้ย
ลูกยอดครับ
น่าลูกยอดนี่ก็บานะตัวเนี้ย
บาซามครับ
บาสามเนาะ
ครับ
บาสามสามอาชีพได้ไหมถือว่าสามอาชีพเนาะ
ครับ
อืมอืมได้ลงกับสี่หมื่นกี่ครั้งแล้ว บาสามอ่ะ
มันเคยทำมาสิบหมื่นมันเลยครับ
ก็กะกะว่าจะลงไปว่า
เพราะว่ามันมันอยู่คอกเดียวกันครับกลัวมันกลัวกันนั่นเนี่ย
อืม บาสามจะเป็นตัวอื่นเนาะแต่
ครับถ้าตังรองตัวอื่นนะเอามันทำ
แต่ไอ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 ลูกยอดจะเป็นทีมไหน
ทีมเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวรองตัวอื่น
ทีมทีมเดียวกันครับถ้าว่าถ้าตัวรองตัวอื่นนะจะเอามาทำข้าง
ไม่ไหนตัวตัวตัวไหนตัวตัวอื่นตัวไหน
ก็มี
พูดถึงตัวรองอ่ะ อีกชุดหนึ่งใช่ไหม
หมายเดียว
ยูอาร์ยู
ไออีกชุดหนึ่งเนาะอืมอีกชุดหนึ่งเป็นวัวรองอีกชุดหนึ่ง อืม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 เป็นไงเขาวิ่งบาสามเป็นไงบ้าง
แข้งครับเป็นบวกแข้ง
แข็งเลยลงลงบ่อยไหม
บอยครับ
บ่อยเลยใช่ไหมอืมล่าล่าสุดสนามไหน
ล่าสุด
ที่ที่เขาลงเนี่ยนานยัง
น้องลง น้องลง
อ่า
น้องลงครับ
น้องโล่ง
นานนานยังนานยัง
ประมาณสักสองสามเดือนอะไรมั้ง
สามเดือนได้ครับ
สามวันสามเดือนใช่ไหม
ประมาณสามเดือน
อ๋ออืม
เพราะว่าตอนไหนพรรษาเคยได้ออกมาที่เนี่ยครับ
อืมอืมอืม
มันจะออกจากวัดจริง
อืมอืมอืม เป็นวัวรุ่นรุ่นรุ่นเล็กเนาะ รุ่นเล็กรุ่นกลาง
รุ่นรุ่นกลางครับ
รุ่นกลางมันจะเล็กก็ไม่เล็กจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะกลางก็ไม่กลางผมว่า
ครับ
แต่ถ้าถ้าถ้าเจอก็เจอ รุ่นใหญ่นะผมว่าถ้าทางจะเจอนะ
เจอเจอเจอวัวใหญ่
เออใหญ่กว่านี้นะมันมันมันก้ำกึ่งเนี่ยวัวพวกเนี้ยเนี่ยเหมือนไอ้สิบหมื่นเหมือนกันก้ำกึ่งจะเล็กก็ไม่เล็กจากจากกลางก็ไม่
เจอหัวใจตลอดครับ ครับ
แล้วมือนี่มันตัวเล็กครับแต่ว่าขามันยาวเลยมองเป็นวัวใหญ่
กลาง อืมใช่ใช่
ไปมองวัวอายุดี
อืมอืมอืม
ตัวตัวเล็กเดี๋ยวเข้าเข้าปั๊บเป็นตัวเล็กกับเพื่อนเลยครับ
เลอ
ตัวเล็กที่สุดเลย
อืม
ผมเคยพนันกับเอฟเลยว่า
คือว่าเนี่ยถ้าตับนี่ออกไปมันก็จะตั้งหลองอย่างเดียวใส่ขาได้มันเล็กกว่าเพื่อน
อ่าใส่ขาไม่ได้
อืมไม่ได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้เข้าเอง
มันเล็กกว่าเพื่อน
อืมเล็กกว่าเขาใช่ไหม
มันต้องไปมันต้องไปใส่ชุดเล็ก
ถ้าว่าออกหัวเหล็กอ่ะถ้าออกหัวเหล็กเอามันไปใส่คานเอาไปใส่คาน
ไปไปชุดเล็กไปชุด คานชุดเล็กอะ
ครับ
ฟางคานชุดเล็กอะ อืมมือครับ มือแทงมายังมือแทง
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมอ่า อ่าเดี๋ยวชมตัวต่อไปเดี๋ยวได้คุยกับมือแทงคานคนเก่ง
แทงหัวนอกครับแทงหัวนอก
แทง แทงบ่านอกแทงวัวนอกนะครับอ่า เบอร์หนึ่งเนาะ อืมอ่านี่ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
โหสมอครับ
โพสมอ โพสมอนี่ก็ เป็นเป็นบาไหนตัวนี้
บาขานครับบาขานครับ
คานแล้วแต่
ครับ
สามสี่ห้าว่าแล้วว่ากันไป นี่นี่เป็นเหล่าที่ไหนตัวนี้
ตัวนี้น่าจะ น้องจอกปะลูกเกิดน้องจอก
น้องจอกใช่ไหมอ๋อแถวนี้เอง
ครับ
นี่ก็ได้มานานแล้วมั้งเนี่ยนี่
เรื่องอ้ามเรื่องน้อยหน่อย
เอออามได้มานานแล้วไง
แต่ก็เป็นหัวซ่อมหน่อยๆครับ
บัวซ้อมใช่ไหมแต่น้อยเลยใช่ไหมอ๋อ
ที่นี่ก็สามปีกว่าเลยครับ
ก็ก็วางคานไว้ตลอดไม่ได้ไปวางรองวางนอกไม่เคยเลย
ทำหลองประมาณสองเที่ยวหรือสามเที่ยวนะครับ
เลย อืมอืมอืม
แต่มันเก่งบาขานครับ
ป่าคานเขาถนัดคานมากกว่าเนาะ อืมอืมอืมอ่าตัวตัวไหนอีกตัวตัวนี้ นี่ก็เป็นวัวซ้อมเนาะ
ตัวนี้เป็นหัวซ่อมครับ
วัวซ้อมนี่เป็นลูกเกิดไหมเนี่ย
ตัวนี้ลูกเกิดของแฟนอามเขา
อ๋อของแฟนอาร์มเนาะลูกเกิดเป็นไงดีไหมอาร์ม
ครับ เริ่มดีเหมือนกันครับพุงนอกทำท่ามีแววดี
อืมกี่กี่ครั้งลงลงสนามซ้อมกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เป็นสิบแล้วครับ
เป็นสิบดีเลยว่าวางมาไหนสิบครั้งเนี่ยวางคานหรือว่าวางตำแหน่งอื่น
นอกมังขันมัง
แล้วแต่อืมแต่แต่วางนอกดีดีไหมวางนอก
ดีครับ
ดีเลยนะ แววดีเนาะอ่าเดี๋ยวดูดูลูกเกิดลูกเกิดของ เซเอฟนะครับเนี่ยเนี่ยอยู่ในข้อนี้แต้มเลยกันเนี่ยนี่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเซฟเซฟของตัวไหน
ตัวนี้ นี่ ของผมตัวนี้กับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เนาะ
สองตัวเนี่ย
สองตัวเนาะ
ครับ
นี่นี่ นี่แหละครับ
นี่ยังตัวนี้เป็นลูกเกิดของแฟนอาร์มเขา
อ่าตัวนี้เป็นของลูกเกิดของอ่าอาร์มนะครับเนี่ย
ครับ
นี่ของเอฟเนี่ยตัวนี้
ครับ ตัวนู้นลูกเกิดแจ็คขับไก่ครับ
ตัวนี้เกิดแจ็คทับใต้เนาะอืม
ครับ
ออกมาจากคอกแจ็คทับใต้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อของเราก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ
ตัวดัง
ตัวด่างตัวนี้เนาะด่างทั้งคู่เลยเนาะ
ครับ
อ๋อเหมือนกันเลยท่านผู้ชมสีด่างเหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ซ้อมซ้อมกี่ครั้งละเอฟ
ตัวนี้ซ้อมนะจะประมาณยี่สิบได้นะ
ยี่สิบเที่ยวแล้ว
ยี่สิบเที่ยวโอ้
ยี่สิบเที่ยวครับออกหลานจริงเหรอครับตัวเนี้ย
สองบ่อยครับ
ออกร้านจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ วางบาทไหนตัวเนี้ย
ใส่ขานครับ
ใส่ขานใช่ไหม
ครับ
อ๋อวางขานดีเลยใช่ไหม
ครับ
อืมอืมเนี่ยครับเนี่ยมีชื่อยังตัวเนี้ย ยังยังยังไม่มี
เสี่ยวครับ
ลูกเซี่ยวอ๋อลูกเซี่ยวนะครับในลูกเกิดของเอฟอ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งซ้อมประมาณสี่ห้าเที่ยวเลยครับ
สี่ห้าเที่ยวดีไหม
ดีครับ
วางคานเลยเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมเนี่ยก็
เคยลองพุ่งนอกไปเที่ยงแล้วมั้งใช่ไหมอ่ะ
เลอ ลูกเกิดนะครับลูกเกิดแม่เขาก็อยู่ในฝูงเนาะ
ครับ
นี่ก็แม่เขาก็อยู่ในฝูงด้วยกันนะครับเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูแม่เขาเนาะ
ตัวหนูนะครับเก่งบานออกบานหลอง
ตัวโน้นใช่ไหม
ครับ
อันนี้ของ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 ท่านไหนเนี่ย
นี่ครับ
นี่
อันนี้
ลูกเกิดเข้าเนี่ย
เลอ เลอไปจับนี่ไปจับไปจับนะจับให้ลูกนะเอาไปจับเลยเออไปอยู่ใกล้วัวตัวเองนะโอ้ยนี่ ลูกเกิดที่คอกเลยใช่ไหมเนี่ยเป็นไงซอบบาไหนเนี่ย
ได้ทั้งนอกทั้งหลองครับ
เลอ อืม
สั่งหลานจริงมา
ดันยิงเลยลงเลย
ลงมาสามเที่ยวครับแผ่เที่ยวหนึ่ง
สามเที่ยวแพ้เที่ยวหนึ่ง
ครับ
แล้วแพ้นานยังเนี่ยแพ้เนี่ย
ประมาณสามเดือน
อืมแล้วสนามล่าสุดเนี่ย
สาม ล่าสุดและแพ้
อ๋อสนามล่าสุดใช่ไหมที่แพ้ใช่ไหม
ชนะมาสองเที่ยวครับ ครับ ชนะมาสองเที่ยว
อื มโอ้ก็จะได้เนาะโอ้ดีเลยนะผมว่าเนี่ย โอ้นี่แหละครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของเขาเลยจับเองเลยครับเนี่ย โอ้ อ่าเขามีตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็น
นี่ก็ลูกเกิดอาร์มครับ
ลูกเกิดอาร์มเนาะนี่เนาะก็ถือว่าสอนแล้วมั้งอาร์มเลยเนาะ
ซ้อมเลยครับ
ที่ดีเนาะพวกนี้ดีหมดนะนะใช้ได้นะ เนี่ยเนี่ยสองตัวนี่ก็ใช่เนี่ยสองตัวนี้รัวซ้อม นี่ของอาร์มหมดเลยเนาะ เนี่ย
มีไอ้ตัวขาวต้นออกหลานแล้วครับ
ขาออกรันจริงแล้วใช่ไหม
ครับ
เออหน่วยการดีเหมือนกันตัวขาวเนาะ อืมรันจริงก็วางวางคานใช่ไหม
บังหารครับ
อืมอืมอืม นี่ก็ถือเป็น ลูกเกิดที่หน่วยก้านดีเลยนะครับเนี่ยหน่วยก้านดีเลยของอาร์มนะครับของ ซี เอฟ นะครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ในชุดนี้เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปชมอีกชุดหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
ที่อยู่ในทีมงานแล้วกันชื่อชื่อที่ท่านอยู่อยู่กับเอ่อท่านไหน จุก
ครับ
วัวของใครที่ที่คนที่จุกใช่ไหม
ครับ
ครับครับเดี๋ยวไปชมเดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่งคุยกับทางมือแทงคานก่อน
เนี่ย แทงบนนอกครับมือแทงบนนอก
เออมือมือมือแทงนอกก่อน เดี๋ยวคุยกับอ่าคนแทงนอก ส่วนวัวลานเดี๋ยวไปชมอีกชุดหนึ่งนะครับ